หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนะครับได้มีการจัดพิธีรับมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาหน่วยครับ ที่หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสค่ายกัลยาณิวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพลตรีณรงค์ตันติสิทธิพรผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสท่านเก่านะครับและพลตรียอดอาวุธพึ่งผัก รองแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสท่านใหม่ร่วมพิธีรับมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสโดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพลตรีณรงค์ตันติสิทธิพรกล่าวนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่รวมเวลา 6 เดือน ขอขอบคุณความร่วมมือจากผู้บังคับหน่วยทุกระดับชั้นกำลังพลทุกนายและกลุ่มสมาชิกมวลชนส่งผลให้หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสมีผลการดำเนินงานเจริญก้าวหน้าจนเป็นที่ประจักษ์เป็นอย่างมากครับขณะเดียวกันนะครับพลตรียอดอาวุธพึ่งพักผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกล่าวนะครับว่าภายใต้การนำของพลตรีณรงค์ตันติสิทธิพรผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ได้ดำเนินการตามแผนงานของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ามุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเพื่อส่งผลให้การปฏิบัติงานมีความต่อเนื่องเกิดประสิทธิภาพทั้งยังน้อมนำแนวพระราชดำริมาให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อไปครับ